เทียบทุนแล้วครับพี่น้อง เป็นคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานประเภทสามสิบฝีพาย ล่องน้ำแดงในนามอัครมงคลนาวา ออก
มาแล้วจ้า
เที่ยวนี้เป็นการพายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอัครนาวาล่องน้ำแดงอัครมงคลนาวาอัครมงคลนาวาล่องน้ำแดงเจอเลยชัยยะเอาละเว้ยในนามพันแสงพันแสงสัตกะในนามพรพระแก้วขายดีขายอยู่ขายหมดขายไป
ใครหนีใครอยู่ใครหมดใครไปในนามของอัครมงคลนาวายังพายแรงจะแซงหนีออกหรือไม่ออกมาเลยชัยยะโจในสายบอกว่าเริ่มจะตะเกียกตะกายจะพายแรงจะแซงนี้ได้หรือไม่ได้มามองด้วยสายตาขณะนี้อัครมงคลหนีแล้วจ้า
ว่าแล้วอะไรไว้เลิศชัยยะจะแสงได้ไม่นอหรือเมื่ออัครมงคลหนีอย่างเดียวไอ้ตีหนีอย่างเดียวว่าแล้วอัครมงคลจะหนีเขา
เส ชัย ขอเสียงปรบมือให้กับคู่ชิงถ้วยพระราชทานสามสิบฝีพายเที่ยวแรกนะครับผลการตัดสิน คณะกรรมการยกธงให้เรือล่องน้ำแดงครับอัครมงคลนาวาไปเลยชนะอัครมงคลนาวาไปเลยชนะครับเจ้านาย